สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการตีพิมพ์บ้างแล้วกันนะครับในส่วนของปริญญาเอกเนาะพอดีไปเจอเนื้อหาในพันทิปนะครับมีคนเข้ามาโพสต์ถามนะครับว่าเรียนปริญญาเอกสายวิศวกรรมเคมีควรตีพิมพ์ใน journal ประมาณไหนดีนะครับเช่นมีเอ่ออยู่ใน quartile ไหนหรือว่า impact factor อะไรเป็นยังไงดีนะครับอันนี้หนุ่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายขนาดนั้นเพราะว่าในเรื่องของ quartile impact factor มันหรือว่าพวก เอส เจ อาร์ อะไรพวกนี้มันมีมันมีแล้วแต่แบบ condition ของแต่ละคนเลยที่จะส่งไปใน paper ในรูปแบบลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าหนุ่ยก็อยากจะพูดในฐานะที่แบบเราเคยตีพิมพ์มาด้วยแล้วกันอ่าเคยตีพิมพ์มาหรือว่าเคยรีวิวงาน คือเคยเป็นคณะกรรมการรีวิวของบาง journal อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานวิจัยสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซึ่งมันก็สืบเนื่อง คือมันส่งผลต่องานเขียนของเราอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการการทำงานของเราเนี่ยอันที่จริงอ่ะเราต้องคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะแบบว่ามีงานตีพิมพ์ออกไปเนี่ย เราอาจจะต้องมีการคิดสักนิดหนึ่งว่าในงานของเราเนี่ยเรามีอะไรที่แปลกใหม่กว่าคนอื่น หรือว่าเรามีองค์ความรู้ใหม่ที่พอที่จะคิดขึ้นมาหรือว่าหาวิธีการทดสอบ แล้วก็พอทดสอบได้แล้วสามารถที่จะไปบอกต่อคนอื่นได้ว่า อันเนี้ยยังไม่เคยมีใครทำมาแล้ว อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนี่ยก็สามารถที่จะอ้างอิงข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เอ่ออย่างตอนปอตรีของหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยก็คิดตัวร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับในส่วนของตัว Micro Reactor Micro Separator ที่มันควบรวมกันสำหรับการผลิตไบโอดีเซลนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็อ้างอิงจากงานของคนอื่นเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็เอามาโอเคเอามาควบรวมเอามาทำงานวิจัยนะครับเอามาเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแน่นอนนะครับแต่ว่าแผนของเรามันก็ชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับคือหนุ่ยจำได้ว่ากว่าที่แผนหนุ่ยจะชัดเจนเนี่ยเวลามันล่วงเลยไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเหมือนกันอาจจะแบบครึ่งเลยแบบครึ่งหนึ่งของการทำงานวิจัยหรือว่าครึ่งปีตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็พยายามตบให้เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามตบให้ไปถูกสู่ในที่ที่ถูกทางอะครับเพื่อที่จะให้ไปถึงในจุดที่มันควรจะเป็นหมายถึงว่างานวิจัยของเรามันควรที่จะมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ต่อสังคมนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละจนกระทั่งเราเราก็สามารถที่จะไปในทางที่ถูกต้องได้แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อมีเนื้อหาภายในงานที่ที่มันเป็นสิ่งใหม่แล้วก็ที่เราสามารถที่จะไปบอกต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเรื่องแรกสำหรับการทำงานวิจัยอันต่อมานะฮะก็คือการเขียนการเขียนก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ไปกว่าการทำงานวิจัยเลยนะครับลักษณะการเขียนของเราเนี่ยเราจะต้องเขียนด้วย ด้วยความที่สามารถเล่าเรื่องได้นะครับ สามารถเล่าเรื่องราวได้ว่าในอดีตเขาเคยทำอะไรมา อย่างเช่น part introduction เนี่ยที่หลายๆคนเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นงานแบบตัวของเรามากนัก แต่ว่า introduction เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นถึงได้ว่าคนเขียนเนี่ยเขามีความรู้ที่กว้างมากแค่ไหนที่จะที่จะทำงานที่ต่อยอดจากคนอื่นมา หรือว่าพัฒนางานที่ที่สามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะเทียบเคียงกับงานของคนอื่นได้นะครับอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องของงานเขียนตั้งแต่ part introduction อันที่จริงแล้ว part ที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็น introduction เลย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่ในอดีตจนถึงเรื่องของปัจจุบันที่มันเชื่อมโยงกันมา แล้วก็เล่าเรื่องคร่าวๆว่าแบบงานของเราพิสูจน์เรื่องอะไร ได้ผลเป็นอย่างไร อะไรประมาณนั้นนะครับเออแล้วก็นอกจากส่วนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ detail ใช่ไหมครับ เรื่องของอุปกรณ์ วิธีการ methodology results หรือว่า discussion ต่างๆไอ้ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ชี้วัดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับว่างานของเราควรที่จะผ่านเข้าไปหรือเปล่านะครับ ถ้าจะถามว่า เอ่อปริญญาเอกสายวิศวกรรมเคมีควรตีพิมพ์ journal ในระดับใดแบบ quarter ใดอะไรเงี้ยหนุ่ยก็คงบอกได้ว่าก็สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่น คิว หนึ่ง ไว้ก่อนนะครับ คิว หนึ่ง เอ่อแล้วก็ทาเอ่อ เออมันก็จะมีเลเวลอื่นๆอีกใช่ไหมครับ ก็ impact factor ก็ควรที่จะสูงๆไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แต่อันที่จริงแล้วมันก็แล้วแต่ condition ของแต่ละที่ด้วยเนาะว่าแบบอืมสมมติว่าถ้าหากว่าเราตั้งใจแค่ว่าจะใช้งานนั้นสำหรับการจบปริญญาเอก แล้วเกณฑ์การตัดสินเขาบอกว่าเอาแค่ Q Q นี้ Q นี้เท่านั้นก็ได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามองไปภาพไกลถึงในอนาคตว่าเราจะใช้ งานเอ่อของเราที่ตีพิมพ์ในวารสารที่มีคนสนใจค่อนข้างสูงเนี่ย เอ่อมันมันก็เหมือนจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีของเราอย่างหนึ่งในการที่จะเข้าไปสู่การทำงานในอนาคตนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเออเราจบปริญญาเอกมาแล้วแบบงานมันดูเคว้งคว้างเหลือเกินอะไรประมาณนี้ในในในความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหรือว่าอาจจะมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาแชร์บอกต่อกันได้นะ แต่ในความคิดเห็นของหนุ่ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเอ่อทำให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ในเรื่องของการตีพิมพ์วารสารระดับ คิว หนึ่ง ในในในความคิดเห็นของหนุ่ยนะ มันจะไม่ได้ไม่ไม่ถึงกับแบบยากมากๆ นอกจากที่ว่าเราก็แค่เอ่อ เตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของงานวิจัยของเราให้มันแน่นๆ ให้มันมีองค์ความรู้ใหม่นะครับที่ที่เราสามารถไฮไลท์ได้ชัด แล้วก็เราก็พัฒนางานเขียนของเรานะครับอย่างหนุ่ยโชคดีที่ที่ตัวตัวหนุ่ยเองเนี่ยได้ฝึกฝนการเขียนตัวนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ปริญญาตรีอยู่แล้วนะครับการเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอย่างเช่นเอ่อตอนที่หนุ่ยเขียน thesis จบตอนปตรีมันก็เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งอันเนี้ยอาจารย์เนี่ยเขาก็ปูทางให้ให้หนุ่ยได้ลองเขียนอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เขียนเอาออกมาเป็นเวอร์ชันของงานที่ตีพิมพ์ออกไป อันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่โอเคมันก็ได้ประโยชน์มากๆนะครับจนกระทั่งตอนนี้หนุ่ยมาเรียนอยู่ปริญญาเอกเนี่ยตอนนี้หนุ่ยก็เขียนงานของปริญญาโทอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็งานของปริญญาเอกที่ทำตอนนี้มันก็คืบหน้าระดับหนึ่งก็จะต้องเขียนเพิ่มเติมออกมาอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันมันมันก็เขียนถ้าหากว่าเราได้ตีพิมพ์ในวารสารที่ดีๆมี Impact สูงๆมันก็เป็นโปรไฟล์อย่างหนึ่งที่ติดตัวเราไปแล้วก็เอ่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมใบนี้ด้วยที่คนที่เวลาเขาหาเวลาเขาเข้าถึงข้อมูลแน่นอนว่าเขาก็จะไปดูในวารสารที่แบบมีชื่อเสียงก่อนเป็นอันดับแรกอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่ามีความเกี่ยวข้องโอเคความเกี่ยวข้องอันนี้หนุ่ยก็ลืมเน้นไปเมื่อสักครู่นะครับความเกี่ยวข้องของเนื้อหาของเรากับในส่วนของวารสารอะไรเนี้ยก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเขียนงานดีแค่ไหนแต่ว่าไปพิมพ์ในวารสารมีเขาเรียกว่าอะไรไปเป็นไปพิมพ์ในวารสารที่มี Impact สูงๆก็จริงหรือว่ามีเอ่อเอ่อ paper คิว หนึ่ง อะไรเงี้ยก็จริงแต่ว่ามีเนื้อหาที่ไม่สอดคล้องกันกับธีมของ journal นั้นก็มีโอกาสที่จะโดน reject นะครับเอ่อก็เพราะฉะนั้นแล้วก็พิจารณานะในส่วนของธีมในส่วนของ Impact Factor ก็โอเคนะครับแต่ก่อนน่าจะไปสู่ตรงการตีพิมพ์เนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของเอ่อเนื้อหาของงานนะครับแล้วก็วิธีการเขียนเล่าเรื่องนะครับอันนี้ก็มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ episode นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ